ดูดวง Random นะคะ มีคนทางไกล อยู่ไกลๆ นึกถึงคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่ ลักษณะจะเป็นแบบไหน คิดถึงอย่างไร กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย ตัวคุณเองคุณก็เฝ้ารอ เนี่ย เฝ้ารอ แล้วก็ยังไม่มั่นใจเลยว่า เขาจะนึกถึงเราหรือเปล่า เพราะอยู่ไกลกันไง ก็พยายาม ไม่นึกบ้าง อะไรบ้าง ทำงานเพื่อให้ลืม แต่ก็ลืมไม่ได้ ก็นึกถึงเขาอยู่ในใจอะตลอดเวลาแหละ อืม ส่วนตัวเขาอะ เขาก็เป็นคนที่แอบชอบคุณน่ะ เพียงแต่ว่าตัวเขาน่ะ เขาไม่ค่อยกล้าแสดงออก แต่รู้ได้เลยว่ามันคือ การที่คิดถึงอย่างหนัก หนักกว่าคุณอีก หนักในลักษณะที่แบบว่า เขาอยากที่จะให้คุณและเขาอ่ะ มันมาอยู่ใกล้ๆกันจังเลยอ่ะ มันไกลกันแบบเนี้ยมันทรมานทรมาน แต่ด้วยตัวคุณอ่ะ อาจจะเป็นคนที่เอ่อมีสื่อโซเชียลแล้วก็โพสต์อะไรอย่างเงี้ย ในกิจวัตรประจำวันหรือว่าเวลา มีเรื่องดีๆอ่ะก็อยากแชร์ให้คนอื่นได้ทราบด้วย มีความสุขร่วมกัน เขาก็เข้าไปดู พอเขาเข้าไปดูเขาก็รู้สึกโอ้สดชื่น เท่านั้นมันยังไม่พอ มันทำให้เขาอ่ะอยากพบอยากเจอตัวตนของคุณจริงๆอีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนยังไม่ได้เจอกันอ่ะ ก็คืออยากเจอเลยแหละ เขานะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณ เอ่อ นิสัยดี แล้วก็พูดจาสุภาพ เรียบร้อย อืม เป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆ มีโลกส่วนตัว แต่ไม่ได้เป็น introvert มีมารยาท เก่ง ฉลาด ออกแนวเป็นแบบ ซิกแพคนี่เบลเลอร์เลย มีความโรแมนติกมาก ฐานะการเงินดี การงาน เป็นระดับผู้บริหาร หรือบางคนเป็นเจ้าของไปแล้วอะ เป็นหุ้นส่วนใหญ่ๆ ซึ่งตอนที่ได้ดิวกัน เขารู้สึกแบบทำไมเขาถึงผูกพันกับคุณจัง คุยแล้วก็อยากคุยอีก เห็นหน้าแล้วก็อยากเห็นหน้าอีก เสมือนกับ เป็นคนในชีวิตที่มันขาดกันไม่ได้อะ เออ แล้วเขาจะทำยังไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอคิดวิธีก่อนว่าเขาจะทักคุณแบบไหน ให้ดูว่า ไม่เวอร์จนเกินไป ว่าจงใจจนจนเกินไป เขาคิดแผนได้ว่าเขาอาจจะต้องทักทายคุณ นะ ไม่สื่อทางใดก็ทางหนึ่งอะในโซเชียลอะนะ อืม แล้วเขาก็อาจจะเอาในเรื่องของการงาน หรือในเรื่องอื่นทั่วไปมาคุยกับคุณ เพราะเขาต้องการที่จะติดต่อคุณในเร็ววัน ชัวร์ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่า เนี่ยแหละที่